สวัสดีครับผม วันนี้จะพามา ปลูกต้นไม้นะครับ อันนี้เป็น เมล็ด แล้วก็นำโชคครับผมเนี่ย นำโชค สามต้นนะครับผม นี่จะเพาะด้วยเมล็ดแล้วผม เพาะด้วยเมล็ดนะครับ ก็เลย เอามาปลูก ลงกระถางนะครับผม นี่ก็จะเป็น โอ่ง โอ่งหินนะครับ นี่ครับ ก็เลยมาปลูกใส่นะครับดีกว่าทิ้งไว้เปล่าๆนะครับผม ดินปลูกเราไม่มีอะไรมากนะครับผมนี่ครับ ดินทั่วไปกับใบนะครับผม เข้ากันแล้วก็เท้าสับนะครับสองอย่างสามอย่างนะครับผม ดินเราไม่มีอะไรมากมายนะครับ เลย เอาปลูกกันนะครับ ปลูกกันเลยครับผม แค่สามต้นนะครับปลูกแค่สามต้น เดี๋ยวใบพวกนี้เขาจะย่อยสลายไปเองนะผมใบใหญ่นะครับ เราไม่ต้องไป ซีเรียสกับใบไม้นะผม เขาจะย่อยสลายเขาไปเองนะผม นี่เป็นดินเก่านะผม ดูใบ ใบเขาจะเปื่อยหมดแล้วนะผมใบ นะครับ เป็นดินเก่านะผม นี่คือรากนะครับนี่ครับรากอ่อนๆนะผมรากเขานะครับ แล้วก็เขี่ยออกนิดนึงนะผม นะครับระบบราก รากเขานะผม ต้นไม้เขาไม่ชอบ ดินเยอะหรอกครับ ชอบดินน้อยๆใบเยอะๆนะครับผมต้นไม้ เดี๋ยวใบพวกนี้เขาจะ ย่อยเขาไปเองนะผม ย่อย กลายเป็นดินหมดนะครับ ใบใบ ที่ว่า ใบใหญ่ๆนะผม ก็เสร็จแล้วนะครับหนึ่งต้นนะครับผม แล้วก็น้ำลดนะครับน้ำลด อีกทีหนึ่งครับผม ก็เสร็จแล้วนะครับต้นไม้นะครับผม มาครับผมต้นที่สองนะครับ จะ แบบ เอาวัตถุดิบ เหลือใช้นะผมมามาใส่นะครับ เพราะว่ามาเพาะก่อนนะผมมาเพาะ แล้วค่อยเอา เวลาเขาแตกดีๆค่อยเอาลงกระถางใหม่นะผม ลงกระถางใหม่นะ นี่จะดูใหญ่หน่อยนะผมจะดูใหญ่หน่อยนะครับ ไว้นานๆนะครับผมดินเขาจะจะแน่นนะครับเนี่ยดินแน่น ดูผม มีไส้เดือนด้วยนะครับผมนี่ครับไส้เดือนนะครับ ไม่ได้เอาสารเคมีใส่นะผม นี่คือระบบรากเขานะผมที่ขาวๆนะครับระบบรากนะครับผม ใครมีขี้วัวก็ขี้วัวใส่ได้นะครับแต่ต้องใส่เยอะนะผมขี้วัว เขาจะตายนะผม ก็เสร็จแล้วนะครับผม ต้นที่สองนะครับ ไว้นี่ก่อนโอ้ นี่ต้นจะเล็กนะครับผม ต้นเล็กก็ก็ระบบรากก็ดีนะครับผม ต้นเล็ก ก็ดี นะครับเสร็จแล้วนะผม สามต้นด้วยกันนะผมตรงว่านำโชค นะครับ สามต้นนะผมนี่ ต้นที่สองนะครับ ต้นที่สามนะครับผม ต้นนี้ผมว่าจะจะปลูกยาวเลยครับต้นนี้นะครับปลูกใส่กระถางนี้แหละ สวยดีนะครับผม แต่สองต้นนี้รอนะผม รอ ให้เขาโตก่อนนะผมก็เปลี่ยนกระถางใหม่ เอาไว้อัปเดต ต่อไปครับผมสวัสดีครับ